The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นลูกคนเล็กมีพี่สาว2 คนตัวลูกกับพี่สาวคนที่2เป็นฝาแฝดกัน ขณะแม่กำลังตั้งท้องตัวลูกกับพี่สาวฝาแฝด แม่ก็มาเป็นมะเร็งในปาก ตรงบริเวณกรามช้างคือฟันกรามด้านใน รักษาจนหมดเนื้อหมดตัวแม้แต่โอ่งน้ำก็ต้องขาย จนสุดท้ายไม่มีแม้แต่ยาแก้ปวดจะรับทาน เพราะไม่มีเงินไปหาหมอ แม่ทนทรมานอยู่กระทั่งลูกและพี่สาวฝาแฝดอายุได้10 เดือน แม่ก็เสียชีวิต ก่อนแม่เสียชีวิตแม่ได้เอ่ยปากฝากลูกไว้กับคุณป้าคือพี่สาวของแม่ ซึ่งตอนนั้นยังไม่แต่งงาน คืนแรกที่แม่เสียชีวิตป้าบอกว่า เห็นแม่มาไกวเปลลูกด้วย โอ้ น้ำใจแม่นี่เหลือเกินนะ หลังจากแม่เสียชีวิต พอได้นำตัวลูกและพี่สาวฝาแฝด ไปฝากคุณยายและคุณป้าเลี้ยง อีก2 ปีต่อมาคุณยายได้จัดการให้คุณป้าแต่งงานกับพ่อ อ้าวแล้วกัน เพื่อเห็นแก่หลานทั้ง3 คน ลูกเลยต้องเรียกแม่คนใหม่ซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าว่าแม่ป้า พ่อกับป้าก็มีลูกใหม่ด้วยกันอีก3 คน พ่อของลูกเป็นช่างตัดผมสมัยหนุ่มๆเคยสูบบุหรี่และดื่มเหล้า มาเลิกตอนอายุได้35 ปี พ่อต้องฆ่าไก่ไหว้บรรพบุรุษทุกปี เคยบวชตามประเพณี และได้ทำบุญกับวัดข้างบ้านโดยจะตักข้าวและแกงใส่ปิ่นโต นำมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านลูกศิษย์วัดก็จะมาเอาทุกวัน อายุได้68 ปีพ่อก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ขั้วปอด เป็นอยู่ประมาณ2 ปีก็เสียชีวิต ป้าเป็นคนใจประเสริฐได้เลี้ยงดูตัวลูกและพี่สาวทั้งสอง มันก็เลี้ยงลูกแท้ๆของท่าน แต่ลูกไม่มีความรู้สึกว่าขาดแม่เลย เมื่อป้ามีอายุได้76 ปี จู่ๆป้าก็ปวดหัวมาก หายใจไม่ออกน้ำลายฟูมปากปวดหัวทุกวัน หมอพบว่าเส้นเลือดฝอยในสมองแตกและเส้นเลือดใหญ่ปูด ใกล้จะแตก ลูกจึงตัดสินใจไปที่ศูนย์กัลยาณมิตรใกล้บ้านทำบุญสร้างพระให้ป้าทันที หลังจากนั้นป้าเข้ารับการผ่าตัดผลการผ่าตัดไม่มีโรคแทรกซ้อน อาการดีวันดีคืนเป็นอัศจรรย์ดีขึ้นจนผิดหูผิดตาต่างกับตอนก่อนเข้าโรงพยาบาลมาก ตัวลูกเองแต่งงานเมื่อปี 2523 มีลูกชาย2 คน สามีเป็นครู พระศึกษา เป็นคนรักครอบครัว ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่เที่ยวกลางคืน แต่ผิดศีลข้อหนึ่งคือ เขาจะฆ่าไก่ไหว้บรรพบุรุษทุกปี นอกจากนั้นยังชอบปลามากๆไม่ได้ชอบดูปลาเฉยๆนะคะ แต่ว่าเขาชอบยิงปลาด้วยปืนยาวขนาด.22 ปลาที่ยิงคือปลาช่อนปลาชะโดเขายิงมาทำอาหาร แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านแต่ไม่เคยขาย ฝีมือเป็นที่ยอมรับของคณะครู ทั้งในโรงเรียนและต่างโรงเรียน นอกจากปลาแล้วนี่ก็ยังมีตะภาพน้ำ ที่เขาชอบจับมาทำเป็นอาหาร อีกครั้งหนึ่งเขาจับตะภาพน้ำตัวขนาดใหญ่ได้ แล้วนำมันไปเผาทั้งเป็น มันดิ้นทุรนทุรายอยู่ในกองไฟ เสร็จแล้วก็แล่เนื้อนำไปขาย โอ้โหหยอง ในปี 2539 มีก้อนเนื้อแข็งนูนขึ้นที่หลังกกหูของสามีแต่เขาไม่ไปหาหมอ เพราะเคยมีก้อนแข็งลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นบริเวณใต้ผิวหนัง ตามแขนของเขา หมอบอกว่าเป็นก้อนไขมัน เขาก็จึงคิดว่า ก้อนเนื้อแข็งนูนที่หลังกกหูนี่คงเป็นก้อนไขมันมั้ง จึงปล่อยไว้อย่างนั้น กระทั่งเวลาผ่านไป1 ปีก้อนเนื้อก็โตขึ้นเท่าไข่ไก่ พอไปตรวจจึงพบว่าเป็นมะเร็งที่หลังโพรงจมูกระยะที่3แล้ว 8 เดือนต่อมาก็มีก้อนเนื้อปูดขึ้นที่กกหูอีกข้างหนึ่ง หมอได้ทำการฉายแสงให้อีก40 ครั้งและให้คีโม ก่อนจะเสียชีวิตได้2 เดือนสามีก็ต้องเจาะคอใส่ท่อช่วยหายใจ ต้องเจาะท้องเพื่อให้อาหารทางสายยาง ช่วงนั้นหน้าเขาบวมมาก เหมือนปลาชะโดที่เขาเคยยิง ลูกยังได้นำสามีมาดูแลเองที่บ้าน กระทั่งต่อมาต้องเข้านอนโรงพยาบาลเพราะเนื้อบริเวณท้องที่เจาะให้อาหารเปื่อยจนสายหลุดบ่อยๆ หลวงชาลูกได้บอกเขานึกถึงพระเขาพยักหน้า แต่พอบ่ายสองเขาอาละวาดเหมือนเห็นใคร และเริ่มดิ้นทุรนทุราย ลูกเห็นอาการสามีแล้วคิดว่าไม่รอดแน่ไม่อยากเขาทรมาน จึงปรึกษาแพทย์ท่านหนึ่งซึ่งสนิทกันว่าให้ฉีดยาให้เขาไปอย่างสงบ แต่หมอก็ไม่ทำคืนนั้นลูกหลับไปจนเช้าตี 5ลูกตื่นมาเห็นสามีนอนเงียบคิดว่าหลับจึงรีบออกมาโทรศัพท์ แต่ว่าเมื่อลูกกลับมาอีกครั้งเห็นพยาบาลเช็ดตัวบอกว่าสามีเสียชีวิตแล้ว หลังจากสามีเสียชีวิตไปได้ประมาณ6 เดือน ลูกชายลูกก็บวชพระ ลูกฝันเห็นสามีมานั่งรอตัวลูกอยู่ที่เต็นท์รอบวช สภาพเหมือนคนป่วยมีเหงื่อเต็มหน้า วันที่5 พฤศจิกายน 2547ลูกก็ได้ติดจานดาวธรรม ถัดมาอีก2 วันคือวันที่7 พฤศจิกายน ลูกก็ได้มาวัดพระธรรมกายเป็นครั้งแรกเพื่อมาร่วมงานทอดกฐินประจำปี 2547 ต่อมาลูกก็ได้รับเป็นประธานกฐิน ในปี 2548 จำนวน 1S ซึ่งตอนนั้นลูกก็ยังไม่มีเงินเลย คืนนั้นเสร็จจากนั่งสมาธิ ลูกก็ล้มตัวลงนอนขณะกำลังเคลิ้มลูกเห็นหลวงปู่สด อยู่ในท้อง พร้อมกับดวงแก้วขนาดเล็กแขวนคอได้ ถักหุ้มด้วยโลหะสีทอง ในจิตลูกคิดว่าหลวงปู่ให้ดวงแก้วดวงนั้นแก่ลูก เย็นวันนั้นถัดมาลูกไปที่ศูนย์กัลยาณมิตรตั้งใจนำเงินไปทำบุญรัตนบัลลังก์ของปู่ พอไปถึงศูนย์ก็มีแม่ชีท่านหนึ่งนำลูกแก้วแบบที่ลูกเห็นในฝันทุกอย่างมาให้แก่ลูก และในปี 2548 นั้นลูกก็สามารถรวบรวมเงินทั้งทำเองและบอกบุญทำกฐินได้จนครบ 1S หลังกลับจากทอดกฐินพอนั่งสมาธิเสร็จลูกก็เอนตัวลงจะนอน ขณะหลับตานั้นลูกเห็นในจิตว่าสามีเดินเข้ามาจับมือลูก มองลูกด้วยสายตาขอบคุณ เขาแต่งตัวเรียบร้อยมีหน้าตาสดชื่น ลูกคิดว่าเขาคงได้รับบุญกฐินที่ลูกได้ทำในวันนี้ เพราะตอนทำบุญลูกก็ได้นึกถึงเขาและอุทิศบุญไปให้เขาค่ะ ตัวลูกและพี่สาวฝาแฝดแม้จะเกิดในเวลาไล่เลี่ยกัน เป็นฝาแฝดแต่ชีวิตของเราต่างกัน พี่สาวฝาแฝดมีชีวิตสุขสบายกว่าลูกในทุกๆด้านนี่ก็เป็นเรื่องแปลกเนาะ มีฐานะการเงินที่ดีต่างจากตัวลูกที่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวเองมาตลอด แม้จะเคยประสบกับเรื่องดีมากๆอยู่ 2-3 ครั้ง แต่ก่อนจะได้มานั้นก็ต้องทุกข์สุดๆก่อนเสมอ ตอนนี้ลูกมีที่ดินผืนหนึ่งที่ยังไม่เคยได้ประโยชน์จากที่ดินผืนนั้นเลย แต่ย่านนั้นจะมีชนต่างศาสนาทั้งหมด ลูกก็ถูกเขาพยายามขอซื้อที่ดินในราคาถูก อีกเรื่องที่ติดอยู่ในใจคือ พี่สาวฝาแฝดและตัวลูกก็เคยทำแท้งมาเหมือนกัน แต่พี่สาวฝาแฝดเคยตั้งท้องและตกเลือด หมอจึงทำแท้งให้แต่ตัวลูกได้ติดหัดเยอรมันในช่วงที่กำลังตั้งท้อง หมอเห็นว่าลูกที่อยู่ในท้องจะอันตรายจึงฉีดยาให้เด็กในท้องเสียชีวิตไป คำถามกรรมใดทำให้พ่อของลูกเป็นมะเร็งที่ขั้วปอด พ่อตายแล้วไปไหนคะรับบุญที่ลูกอุทิศให้ได้หรือไม่ กรรมใดทำให้แม่ของลูกเป็นมะเร็งตรงกรามช้างคะ ทำไมแม่ต้องมาเป็นมะเร็งตอนกำลังตั้งท้องตัวลูกและพี่สาวฝาแฝดคะ แม่ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ กรรมใดทำให้ป้าป่วยเป็นโรคเส้นเลือดฝอยในสมองแตก และเส้นเลือดใหญ่เกือบแตก ที่ไม่แตกเพราะเหตุใดคะ ที่มีอาการดีขึ้นเป็นอัศจรรย์หลังผ่าตัดเพราะบุญที่ลูกได้สร้างพระให้ใช่หรือไม่คะ กรรมใดทำให้สามีลูกเป็นโรคก้อนไขมันขึ้นตามแขน และป่วยเป็นโรคมะเร็งที่หลังโพรงจมูก มีก้อนเกิดขึ้นที่หลังกกหูทั้งสองข้าง และถูกฉายแสงจนคอดำถูกเจาะคอเจาะท้อง หากหมอทำการฉีดยาให้เขาตายอย่างสงบตามที่ลูกบอก ลูกจะมีวิบากกรรมมากน้อยอย่างไรคะ สามีของลูกเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่ลูกหลับอยู่หรือช่วงที่ลูกตื่นมาโทรศัพท์คะ เขาตายแล้วไปไหนคะได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ขณะที่ลูกชายบวชสามีของลูกได้มาเข้าฝันลูกจริงหรือไม่คะ แล้วเขามาทำไมคะ ที่ลูกฝันเห็นเขาในจิต ตอนหลังจากกลับจากทอดกฐินที่วัดในปี 2548 นั้น เป็นความจริงหรือไม่ ลูกทำกรรมใดมากว่าที่จะทำงานแต่ละอย่างได้สำเร็จ จึงเหนื่อยกว่าคนอื่นมากและจะแก้ผังนี้ได้อย่างไรคะ เหตุใดลูกและพี่สาวจึงมาเกิดเป็นฝาแฝดกัน แต่ทำไมพี่สาวฝาแฝดลูกจึงมีชีวิตที่ดีกว่าสุขสบายกว่าลูกมาก ทั้งๆที่เราก็เกิดในเวลาไล่เลี่ยกัน และกรรมใดเราต้องมาทำแท้งเหมือนกันแต่คนละเหตุผล คือตัวลูกทำแท้งเพราะติดตัวลูกติดหัดเยอรมัน ส่วนพี่สาวฝาแฝดทำแท้งเพราะตกเลือดผลกรรมจะได้รับต่างกันอย่างไร การที่ลูกทำแท้งลูกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ลูกได้สร้างเพราะทำการจำตัวไว้จะปิดอบายให้ลูกได้หรือไม่คะ ลูกควรแก้กรรมนี้อย่างไรคะ และเด็กที่ถูกทำแท้งไปเกิดหรือยังคะ ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือไม่ ที่ลูกฝันในหลวงปู่พร้อมกับดวงแก้วและลูกก็ได้ดวงแก้วมา ลักษณะเหมือนที่เห็นในฝันเป็นเพราะเหตุใดคะ ลูกมีสายบุญมากับหลวงปู่หรือไม่อย่างไรคะ ตัวลูกเองและลูกชายทั้งสองได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ลูกชายทั้งสองมีผังบวชตลอดชีวิตหรือไม่คะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
พ่อเป็นมะเร็งที่ขั้วปอดเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ไหว้เจ้าและทำอาหาร เราต้องกรรมสูบบุหรี่ทั้งในอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา มีบ้านหลังเล็กๆ เพราะมีบุญทำตามประเพณีและสงเคราะห์โลกอยู่บ้าง มาช่วยเอาไว้ ทำให้กรรมฆ่าสัตว์ดังกล่าวยังไม่ส่งผลที่จะทำให้ไปอบาย ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพดีขึ้นทุกด้านจ้ะ ให้ทำบุญอุทิศไปให้บ่อยๆจ้ะ แม่เป็นมะเร็งกรามช้างเพราะเป็นวจีกรรม บวกกับกรรมปาณาติบาตในอดีตมาส่งผลจ้ะ ก็เรื่องมาอยู่ว่าชาตินั้นท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม แต่เป็นคนปากจัดมักชอบด่าว่าผู้ใหญ่ ด่าว่าผู้ทรงศีลบ่อยๆเรียกว่ากรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร และค้าขายด้วย ประสงผลในจังหวะที่กำลังตั้งท้องตัวลูกและฝาแฝดผู้พี่ เป็นกรรมส่วนตัวของท่านไม่เกี่ยวกับตัวลูกทั้งสองจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาวนเวียนด้วยความห่วงใยลูก ทั้งสองตอนเด็กๆต่อมาเมื่อลูกโตแล้วก็หมดความอาลัยอาวรณ์แล้วนะก็คลายความผูกพัน อีกทั้งหมดกรรมด้วยแล้วจึงไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วจ้ะ ไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ ป้าเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผล แต่บางครั้งก็ทุบหัวปลา <laughs> เป็นต้นจ้ะ นี่กรรมเก่าของปลาแต่กรรมใหม่ของป้า นี่ แต่เลือดใหญ่เกือบแตกแต่ไม่แตกเพราะบุญที่ทำตามประเพณีและบุญที่เคยทำทานโดยเภสัชยารักษาโรคแด่พระภิกษุและคนยากจนทั่วๆไปมาช่วยไว้เห็นไหมจ๊ะ รวมทั้งบุญที่ลูกได้สร้างพระให้ท่านด้วยจ้ะจึงทำให้มีการดีภายหลังการผ่าตัดจ้ะ สามีเป็นโรคก้อนไขมันขึ้นตามแขนและป่วยเป็นโรคมะเร็งขึ้นที่หลังโพรงจมูก ก้อนเกิดขึ้นที่หลังกกหูทั้งสองถูกฉายแสงจนคอดำถูกเจาะคอเจาะท้องเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ในอดีตแต่เป็นพื้นนี่ มรกรรมฆ่าสัตว์ในปัจจุบันที่ทำเป็นอาจิน ทั้งเชือดทั้งสับทั้งฆ่าโดยการยิงสัตว์ต่างๆเป็นต้น มารวมส่งผลให้มีอาการดังกล่าวและทุกข์ทรมานมากจ้ะ หากหมอฉีดยาตามที่ลูกบอกเพื่อให้เขาตายอย่างสงบนั้นก็จะมีกรรมแค่ แต่หากลูกมีอาการทรมานจนใกล้จะตาย <laughs> ก็จะมีญาติหวังดีเนี่ย หวังให้ลูกไปดี โดยก็จะบอกหมอให้ทำดังนี้บ้างเท่านั้นแหละจ้ะ สามีเสียชีวิตตอนลูกหลับแล้วจ้า ตายแล้วก็วนเวียนเป็นภูมิเทวาระดับกายสัมภเวสี ลำบากในช่วงแรก แต่ยังไม่แปรบายเพราะมีบุญบวชเนี่ย และบุญที่ทำตามประเพณี ซึ่งเขานึกได้เนี่ยมาคุ้มเอาไว้จ้ะเห็นไหมนี่ไงทำไมเราต้องทำบุญ นี่เอาไว้นึกถึงบุญนี่ไงเพื่อให้บุญช่วย แต่ว่าเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็มีสภาพดีขึ้นไปเรื่อยๆในปัจจุบันก็มีบ้านอยู่เป็นของตัวเองแล้วมีอาหารที่มีเสื้อผ้าเป็นต้นจ้ะ ขณะที่ลูกชายบวชนั้นลูกฝันของเขาก็เป็นเรื่องที่เกิดจากจิตนิวรณ์เพราะมีความผูกพันกับสามี จึงทำให้ฝันไปทุกครั้งจ้ะ แต่สามีก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ดังกล่าวเลยจ้ะ ลูกกว่าจะทำงานสำเร็จแต่ละอย่างต้องเหนื่อยเหนื่อยมากกว่าคนอื่นเพราะ ในอดีตเวลาจะสร้างบุญมักจะคิดช้าอยู่นั่นแหละลังเลอยู่ว่าจะทำดีหรือไม่ดี กว่าจะทำก็ลำบาก เราทำก็ทำไม่มากกลัวจนเงี้ย เมื่อกำลังบุญมีเพียงแค่นี้จึงทำให้ชีวิตมีอุปสรรค กว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องรีบแก้ไข ปรับปรุงตัวเองในเรื่องของ การสร้างบุญให้ถูกหลักวิชา เช่นคิดทำบุญก่อนแล้วก็รีบทำก่อน ทำทันทีโดยไม่ลังเลเป็นต้นจ้ะ เมื่อบุญส่งผลก็จะได้สมบัติอย่างง่ายๆคือสมบัติก็ไม่ลังเลที่จะมาหา เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ ลูกและพี่สาวมาเป็นฝาแฝดกันเพราะในอดีตเคยเป็นพี่น้องกันโดยพี่สาวเป็นพี่ ตัวลูกเป็นน้องมีความรักกันมาก เมื่อทำบุญร่วมกันมักจะอธิษฐานว่าขอให้ได้มาเกิดเป็นพี่น้องกันอีกเมื่อบุญส่งผลพร้อมกันจะมาเกิดเป็นฝาแฝดกันจ้า พี่สาวที่เป็นฝาแฝดมีชีวิตที่สุขสบายกว่าตัวลูกเพราะ พี่สาวเวลาทำบุญมักจะทำง่ายกว่าลูกและมากกว่าตัวลูกจ้ะ นี่ ทำให้มันง่ายๆสมบัติมันจะได้เกิดขึ้นง่ายทำให้มันมากๆสมบัติจะได้เกิดขึ้นมาก ลูกและพี่สาวได้มาทำแท้งเหมือนกันแต่คนละสาเหตุ เพราะตัวลูกติดหัดเยอรมัน ตัวพี่สาวทำแท้งเพราะตกเลือด กรรมทำแท้งดังนี้เพราะเหตุสุดวิสัยด้วยโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่เจตนาที่จะทำจริงๆจังๆเช่นไม่พร้อมบ้างอ้างว่าไม่พร้อมเลยเอาออกเหมือนทั่วๆไปอย่างนั้นเขาเรียกถึงจะมีวิบาก แต่นี่มันเกิดด้วยเหตุสุดวิสัย มันเป็นกรรมของเด็กในท้องแต่ไม่ใช่กรรมของตัวลูก ส่วนที่ลูกทั้งสองต้องมาทำแท้งเพราะเศษกรรมที่ไปสนับสนุนคนทำแท้งนำมาส่งผลจ้ะ ส่วนเรื่องวิบากกรรมก็มีแค่จะต้องแท้งลูกในทำนองนี้อีกหลายชาติ แต่ก็มีวิธีแก้ไขคือให้ลูกทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วอธิษฐานจิตที่บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมจ้ะ การที่ลูกทำแท้งโดยไม่ตั้งใจแล้วต่อมาได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวไว้นั้นก็จะปิดอบายให้ลูกได้จ้ะ อย่าวิตกกังวลไปเลย แต่เพื่อความสบายใจก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆจ้ะ เด็กที่ถูกทำแท้งก็ไปเกิดใหม่เกิดตายเกิดตายหลายรอบแล้วจ้ะ จึงรับบุญที่อุทิศไปได้บ้างในช่วงรอยต่อตอนก่อนเกิดจ้ะ ลูกฝันเห็นพระเดชคุณหลวงปู่พร้อมกับดวงแก้วแล้วต่อมาก็ได้ดวงแก้วเหมือนในฝันเพราะ บุญที่เคยสร้างไว้ในสายของสายบุญของพระเดชคุณหลวงปู่นั่นแหละจ้ะจึงฝันเห็นและได้ดวงแก้วมาจ้า ตัวลูกและลูกชายทั้งสองสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียง ประเภททำตามอารมณ์บ้างเต็มที่บ้างเต็มทีบ้างขยักเอาไว้บ้างจ้ะ อย่าไปขยักนะทำบุญให้ขยับ คือแทนที่จะทำ100ก็ทำ200นี่เขาเรียกขยับ นะจ๊ะ ลูกชายทั้งสองมีผังบวชช่วงสั้นเป็นหลักช่วงยาวเป็นส่วนน้อยจ้ะถ้าจะบวชตลอดชีวิตก็ต้องใช้กำลังใจสูงจ้ะหรือใช้สองคำว่า อย่าสึก ไม่สึก แค่นั้นเองก็บวชได้ตลอดชีวิตแล้ว ชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติวิดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.